ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะผมดกดำและยาวเฟี้ยวได้
Mm.
ลองใช้น้ำยาปลูกผมของเราดูสิคะ จะได้ผลจริงๆหรอครับ ผมก็ลองมาทุกๆยี่ห้อแล้วนะครับเนี่ย
Oh, wow.
แต่ว่าสูตรนี้มันมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาคุณจะต้องลองด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ ว้าว สุดยอดเลยครับ ก็ฉันบอกแล้วไงคะว่ามันพิเศษพิเศษมากๆ คุณผู้หญิงขาลองใช้น้ำยาสูตรพิเศษของเราดูสิคะ มันจะทำให้ผมของคุณยาวเฟี้ยวได้ในพริบตาเดียวเลยค่ะ เป็นไงเป็นไง ฉันดูเหมือนเซนเดย่าหรือยัง
Huh?
ดิฉันว่าสเปรย์ขวดนี้มันอ่อนเกินไปสำหรับดิฉันค่ะ
Oh.
ดิฉันขอเงินคืนด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำยาของคุณน่ะมันใช้ไม่ได้ผล เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณผู้หญิง คุณยังไม่ได้ลองน้ำยากระตุ้นรุ่น 3,000 ของเราเลยนะคะ
Wow.
แต่ว่าจะต้องระวังหน่อยนะคะคุณผู้หญิง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ได้ผลจริงๆด้วยอ่ะ
Shoo.
เหลือเชื่อ ฉันดูเหมือนลาพันเซลเลย มีผมยาวเฟี้ยวแบบนี้คอนนี่จะต้องกลายเป็นดาวเด่นของมหาลัยนี่แน่ๆ ใครๆก็ต้องอิจฉาตาร้อนผมของฉันแน่ๆ ดูสิ ผมทั้งหนาแล้วก็ยาวเฟี้ยวเลยอ่ะ
Wow.
ฉันยอมแลกทุกๆอย่างเพื่อให้ได้ผมแบบนั้น
Wow.
ผมของคอนนี่ยาวเฟี้ยวเร็วมาก แต่มันก็สร้างปัญหาเยอะแยะเลยทีเดียว เฮ้สวัสดีจ้าเพื่อนสาวโอ้ยเธอ
Hey.
ระวังหน่อยไม่ได้หรือยังไง ว้าว ผมสวยจังเลยนะครับทำไมชีวิตถึงได้ลำบากยากเย็นขนาดนี้กันนะ
Huh?
เปลือกกล้วยอย่างนั้นเหรอ
What?
ฝีมือนายใช่ไหมฮะยอมรับมานะพวกผมไม่ได้ตั้งใจครับจะสาบานได้เลยครับอ๋อผมรู้วิธีแล้วล่ะ มันจะต้องอย่างนี้สิ ผมรู้ๆก็ต้องรับการดูแลแบบเลิศหรู ลึกๆแล้วคอนนี่ใฝ่ฝันอยากจะร่ำรวยมหาศาล ขอซื้อผมราคาแพงๆของคุณหน่อยครับ ว้าว
Wow.
นี่แหละคือโอกาสของฉัน ดิฉันมีสิ่งที่คุณอยากจะได้ค่ะ เราทำข้อตกลงกันได้นะคะ นี่ค่ะผมของคุณ ขอให้มีความสุขนะคะ ที่นี่ก็จะมีคนมาจ้างฉันเป็นพิธีกรรายการทีวีแล้ว เหลือเชื่อเลยอ่ะ ฉันนี่โคตรโคตรร่ำรวยเลยโอ้ย
Hey.
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
Hey.
ตื่นสิ ตื่นตื่นตื่นคอตนี่ตื่น
Huh?
อ้าว นี่ฉันฝันไปเองหรอกเหรอ ปลุกฉันทำไมกันล่ะยะ ฉันกำลังจะซื้อเฮลิคอปเตอร์อยู่แล้วเชียว
Ugh.
ไว้ค่อยเล่าให้ฉันฟังระหว่างไปมหาลัยก่อนแล้วกันเนาะ ผมยาวเฟี้ยวบวกกับลมเท่ากับหายนะชัดๆ เฮ้ย ไม่นะ มองอะไรไม่เห็นเลย ฉันจะปลิวอยู่แล้วนะเนี่ย หอย มันไม่ง่ายเลยนะนั่น
Shoo.
วันนี้ข้างนอกหนาวจังอ่ะฉันคิดอะไรดีๆออกละ
Aha.
เราเอาผมยาวเฟี้ยวมาทำเป็นผ้าพันคอได้นี่ ก็แค่จะต้องมัดตรงนี้ ผูกตรงนู้นนิดนึง เราก็จะได้หมวกคลุมหน้าที่มีหูแล้วเนาะ <laughs> ไปทีนี้ก็ออกจากบ้านกันได้แล้วล่ะ ได้เวลากินอาหารกันสักที วันนี้มีอะไรกินนะ โอ้สปาเกตตี้ของโปรดของฉันเลยอ้าวแมรี่เป็นอะไรไปเหรอผมยาวมักสร้างแต่ปัญหา มันเข้าไปอยู่ในจานอยู่เรื่อยเลย มาเดี๋ยวฉันช่วยนะ นี่แหละทำเอาฉันไม่อยากจะกินเลยเนี่ยแมรี่ชอบพาสต้าเส้นเกี๊ยวมากกว่าก็แน่ละเพราะมันทำให้ฉันนึกถึงผมของตัวเองยังไงล่ะฮะคงไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวสินะที่มีปัญหาตะเกียบเหรอโอ้ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วมันไม่ใช่แค่สะดวกสบายนะแต่มันยังกิ๊บเก๋อย่าบอกใครเลยล่ะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยละที่นี่ก็กินได้อย่างสบายใจสักที จ้ากินให้อร่อยเลยนะจ๊ะฉันคงกินไม่ลงอีกต่อไปแล้วล่ะ การมีผมยาวเฟี้ยวนั่นก็หมายความว่าคุณจะทำทรงผมไหนก็ได้เริ่มจากหวีผมก่อนก็แล้วกัน โอ้ยหยุดหยุดหยุด ไม่หวีติดผมแล้วอะ งั้นลองหวีอีกอันก็แล้วกันเนาะโอ้ยมันติดกว่าเดิมไปอีกอ่ะแต่ก็ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะเดี๋ยวฉันจะแก้ปัญหาให้เธอเดี๋ยวนี้แหละยางรัดผมน่ะใช้ได้ดีเสมอแหละรับรองเธอจะต้องชอบมากแน่ๆผมของแมรี่นั้นยุ่งเหยิงไปหมดคอนนี่จะจัดการปัญหานี้ได้ไหมเนาะ อะไรกันเนี่ยไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยฉันมีอย่างอื่นที่ดีกว่านะแทนแทนแทนกิ๊บติดผมไม่ทำให้เราผิดหวังหรอกกิ๊บใหญ่ๆของคอนนี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ <laughs> เย้ภารกิจของเราลุล่วงแล้ว คืนวันเสาร์คือเวลาดูหนัง แมรี่ฉันมีข่าวร้ายจะบอกเธออ๋อสองคนแต่มีตั๋วแค่ใบเดียวเนี่ยนะคุณช่วยยกเว้นให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะเนาะไม่มีตั๋วก็ไม่ต้องดูหนังฮะอุ้ยฮาร์วีนกับแพงเกิลตอนใหม่นี่นาเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันอะไรกันสวัสดีค่ะนี่คือตั๋วของฉันค่ะ แมรี่พ่อจะหายใจไม่ออกแต่ใจเย็นก่อนสิแผนการกำลังไปได้สวยแล้วเนี่ย
Okay.
ครับดูหนังให้สนุกนะครับคุณผู้หญิงเย้ประตูเปิดแล้วทางสะดวกทางสะดวกการเข้าไปหลบอยู่ในผมนี่เหมือนในหนังนักสืบเลยเนาะว่ามาใครเจ๋งที่สุดในย่านนี้ก็เรายังไงล่ะ <laughs> โอ้ยฉันกังวลแทบแย่เนี่ยโธฉันรักเงิน ฉันรักเงิน เธอจะต้องโพสในบล็อกซะหน่อยผมยาวทำให้ซ่อนป๊อปคอร์นได้ง่ายๆนี่เธอก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันเหรอเยี่ยมเลยเธอจ๋ามีอะไรบ้างล่ะที่ฉันไม่มีเอ้าเข้าไปอยู่ในผมของฉันได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันล่ะเนี่ย700 800ฉันจำได้ว่าฉันก็เอามาด้วยนี่นาโอ้ยแมรี่เธอเก่งมากเลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาท่าทางคุ้นๆแฮะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ โอ้ว้าวโชคดีจังเลยฮะเรา การออกไปเดินเล่นในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มนั้นเสี่ยงมากๆโอ๊ยไม่ฝนทำแผนการของเราพังพินาศหมดเลย ผมยาวเฟี้ยวกลายเป็นทางน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบ คืนนี้เรามาทำสปากันดีกว่าเนอะผมที่ยาวเฟี้ยวของแมรี่นั้นอุ้มน้ำเอาไว้เยอะมากๆโอ้ย ดูเหมือนถังใบเดียวจะไม่พอนะเนี่ย คืนเป็นแบบนี้เราจะต้องนั่งกันอยู่ที่นี่ทั้งคืนแน่ๆ
Aw.
โอ๊ยโอ๊ยอย่าไปไหนนะ
Okay.
คอนนี่คงจะคิดอะไรดีๆออกละมั้ง เห็นทีคงจะต้องเสียสละเสื้อกันหนาวซะแล้วล่ะ ว้าวเครื่องเป่าผมเหรอทำไมฉันถึงไม่ทันคิดกันนะ แต่คอนนี่ตัดสินใจที่จะเร่งกระบวนการเป่าผมเครื่องเป่าผมไม่เคยทำให้ผิดหวังมาก่อนหรอก
Wow.
1 2 ฮาดาเสร็จละ ทีนี้ก็ถึงตาฉันบ้างแล้วนะลา
Aha.
ลาลาลา ผมของฉันจะต้องสวยเป๊ะปังแน่นอน ผมที่ยาวเฟี้ยวต้องการการดูแลเป็นพิเศษ แชมพูขวดเดียวคงไม่มีทางพอหรอก โอ้ยไม่นะแชมพูหมดแล้วหรือปฏิโถยแชมพูหมาอย่างนั้นเหรอสงสัยจะไม่มีทางเลือกแล้วสิเราแต่ว่านี่เป็นความลับๆของเรานะจ๊ะจะบอกให้
Yeah. Mhm.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคันยิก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 จัง กดอะไรขึ้นกันละเนี่ยดูเหมือนแชมพูหมาจะทำพิษซะแล้วสิ ทำไมฉันถึงได้สวยขนาดนี้กันเนี่ย คอนนี่จ๋าดูสิว่าฉันซื้ออะไรมาด้วยแชมพูถังนี้คงจะใช้ได้เป็นเดือนนึงเลยล่ะฉันไม่มีเวลามาชื่นชมแชมพูของเธอหรอกนะตอนนี้เนี่ยเธอไม่เห็นหรือยังไงขอฉันเดานะเธอใช้แชมพูหมาใช่ปะ อันนี้น่าจะช่วยได้อยู่นะเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่เข้าตาจนวิธีไหนๆก็ดีทั้งนั้นแหละ
Okay.
ว้าวดูนี่สิ
Hey!
รองเท้าแตะสำหรับฤดูหนาว บางครั้งคุณก็แค่อยากจะเปลี่ยนลุคบ้างอะไรบ้างพี่ขาหนูอยากจะทำผมสีชมพูค่ะ
Okay.
สีนี้ดีเลยค่ะน้องเชิญนั่งก่อนเลยค่ะน้องแต่การย้อมสีผมเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆหนูอยากจะสวยจึงสะพรึงไปถึง3โลกได้ค่ะพี่ขา อยู่นี่นี่เองหรอคะถุงมือยางเหรอคะก็ฉันจะไม่ทำให้เล็บพังยังไงล่ะคะคุณน้องมาลงมือแปลงโฉมกันเลยดีกว่าเราจะต้องใช้แปรงทาสีทาดาเสร็จแล้วค่ะอีก 2-3 อาทิตย์ค่อยเจอกันใหม่นะคะลูกค้าอีกคนอย่างนั้นเหรอวันนี้จะทำอะไรดีล่ะคะฉันอยากจะได้ผมสีเขียวค่ะผมฉันยาวมากๆยาวยาวสุดๆเลยล่ะค่ะนั่นมันคงไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมคะพี่ว้าวสงสัยคงจะไม่ได้ทำสีผมซะแล้วสิ
Aw.
การมีคนมาขอออกเดทนั้นทำให้รู้สึกดีได้เสมอ เขาชอบฉัน เกิดปัญหาซะแล้วสิ เป็นอะไรไปเหรอเธอจ๋าก็อดัมขอฉันออกเดทนะสิเธอเธอเชื่อไหมล่ะอุ้ยเขาดีสุดๆเลยมาให้ฉันช่วยเธอนะเดี๋ยวฉันจะต้องคลายผมของเธอออกก่อน โอ้ยมึนตึบมึนตึบก็คงได้เวลาแต่งองค์ทรงเครื่องกันแล้วล่ะ แมรี่แน่ใจนะว่ามันไม่เยอะเกินไปอ่ะฉันรู้สึกอย่างกับว่าตัวเองเป็นหอไอเฟลยังไงอย่างนั้นแหละพูดบ้าๆนะฉันว่าเธอดูหรูหราหมาเห่ามากเลยนะ
Huh. Mm. Okay.
ว้าวงั้นก็อวยพรให้ฉันด้วยนะมีมวยผมอยู่บนหัวแบบนั้นคงไม่มีใครเห็นคอตนี่แน่นอน
Hey!
ฉันลืมนึกถึงเรื่องนี้ไปเลยอ่ะเอาโอ้ยแมรี่ช่วยพยุงฉันขึ้นด้วยจี คอตนี่ทำทุกๆอย่างกับเพื่อนซี้ของเธอแม้กระทั่งไปออกเดทด้วยกันเธอจ๋าดื่มชาหน่อยไหมครับขอบคุณครับแมรี่นี่หล่อนอ่อยเขาอย่างนั้นเหรอฮะฉันจะต้องทำให้ยายแมรี่หลุดออกไปจากการแข่งขันนี้ให้ได้ดูนั่นสิทิโมเทซาลาแม่นี่เอ้า เจ็บจังช่วยส่งน้ำตาลให้ผมหน่อยได้ไหมครับคอนนี่รู้วิธีที่จะทำให้ผู้ชายประทับใจบ่วงบาดเส้นผมน่ะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยนะแต่ว่าอดัมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะสิเอ้ยเค้กของฉันผมของคุณเต็มไปหมดเลย อยากจะอ้วกขอโทษทีนะครับสาวๆผมขอตัวก่อนนะครับนี่เธอรู้อะไรไหมเราไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ชายหรอกเนาะมิตรภาพที่แท้จริงต่างหากล่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ <laughs>